น้องสุดสวยทำอะไรคะ โอ้เดินข้ามเขื่อนมาเลย โอ้โห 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 เก่งนะเนี่ย เดินข้ามเขื่อนมาเลย แล้วดมอะไรอะคะ สงสัยอะไร นักสำรวจช่างสงสัย ต้องให้น้องสุดสวย เป็นผู้สแกน <laughs> ดู ขอสำรวจหน่อยค่ะ ขอสำรวจหน่อยค่ะ น้องสำรวจ นักสำรวจก็คือน้องสุดสวย น้องสุดสวยชอบมาก ชอบการสำรวจมาก ดูสิ ดูสิ ดมใหญ่เลย ดมหาใหญ่ดูใหญ่เลย สงสัย ผ่านไหมคะ โอ้ ผ่าน โอ้ น้องบอกผ่าน <laughs> น้องสุดสวยบอกผ่านแล้วค่ะ